ไปครับ ดันยาวๆครับ อืม อืมสับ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  one way trip one way trip นี่เอ้ย เย้ Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Ragnarok Idle Adventure นะ มันเป็นเกมแนว Ragnarok Idle นะท่านผู้ชมนะเล่นแบบมือเดียวบนมือถือนะครับท่านผู้ชมนะมีให้เล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android นะ เป็นแนวแบบว่าจัดทีมต่อสู้นะ เราสามารถเอาตัวละครภายในเกมเนี่ยลงได้ถึง สี่ ตัวเลยนะ มีหลายอาชีพให้เลือกเล่นมากมายไม่ว่าจะเป็นในนักดาบ นักเวท นักธนู โจรเอ่อ Acolyte นะท่านผู้ชมนะตัวฮิวอะไรพวกนี้นะครับอืมเนาะ ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกอีกเกมหนึ่งนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนตัวยงของ Ragnarok อันนี้เป็นภาคใหม่แล้วก็มีภาษาไทยด้วยนะครับ มีเล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะจ๊ะท่านผู้ชมนะอ่านี่เราจะมาเล่นให้ดูนะครับ หลักๆ เราก็เก็บเลเวลนะ มีการอัพสเตตรง status ของตัวละครอะไรพวกนี้ได้ด้วยเนี่ยอัพ status ได้นะ แล้วก็ในส่วนของอัพ skill ของตัวละครอะไรพวกนี้ได้นะครับ skill มีให้ใช้งานนะท่านผู้ชมนะ มีระบบอ่าอาชงอาชีพต่างๆนะครับนี่เห็นไหมระบบอาชีพ Knight อะไรพวกนี้นะครับอะโคลง Acolyte นะท่านผู้ชมนะเออหลักๆก็เวลาเราเล่นเราก็กดคำว่าท้าสู้บอสนะมันจะเป็นการเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชม นี่เป็นไงล่ะนี่ใส่กันเลยเด็ดเราเอามาแค่สองตัวได้จริงๆตัวเกมมันใส่ได้ถึงสี่ตัวเลยนะสูงสุดนะครับน้องๆแย่แล้วก็ผ่านไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะอืม สับสับสับเป็นเกมที่เล่นไม่ยากนะครับเป็นเกมแนว turn-based นะท่านผู้ชมนะแบบนี้เขาจะเรียกอ่า turn-based นะครับท่านผู้ชมนะแต่มัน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 ไม่ได้แบบว่าสลับกันไอสลับกันตีนะท่านผู้ชมนะมันจะเป็นแบบ turn-based อ่า tactic นะท่านผู้ชมนะเออวางตัวละครตัวละครมาต่อสู้กันนะท่านผู้ชมนะแต่ก็ไม่ได้วางแผนอะไรมากหรอกครับเกมนี้เล่นง่ายๆนะมันแบบว่าเข้าถึงคนง่ายมันไม่มันไม่ tactic จ๋านะแต่ว่าเราก็ต้องอ่าอัพตัวละครของเราให้โหดมากยิ่งขึ้นนะท่านผู้ชมนะเพื่อที่จะต่อสู้ได้มันจะมีสายแบบว่าสายสายแท้งอย่างนักดาบ อย่างเช่นอ่า sword หรือว่า knight นะฮะหรือว่าในส่วนของเอ่อ crusader อย่างเงี้ยในการที่จะยืนรับแนวหน้านะก็มีพวกนักเวทอะไรนักธนูอะไรอยู่ด้านหลังอะไรอย่างงี้นะครับมีตัวฮุงตัวฮิวร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ที่เป็น support อะไรพวกนี้นะอย่าเล่นไม่ยากคนดู เย้สมาคมเอ้ยกรอบบินอะไรวะเนี่ย เมืองป่าโอเคนี่สมาคมกรอบบินคืออะไรเอ่ย ท้าสู้โอ้ท้าสู้พวกนี้ได้ด้วยเหรออย่างตึงอะ เราต้องมีอะไรเนี่ย refresh ฟรีเอาตัวไหนเอาตัวนี้แล้วกันเอาชนะแล้วโอ้ เอาชนะแล้วอ๋อมันให้เก็บแต้ม สวย Very good นี่จดหมายนะกล่องจดหมายรับทั้งหมด Nice นี่อันนี้คือเมืองนะนี่เมนูเมืองตรงนี้นะครับเราสามารถกดดูได้นะ ตัวละครเราถึงไหนแล้ว skill โอเคอันนี้อัปเกรด skill ได้เพิ่มแล้วนะ จริงๆผมอยากอัพไอเนี้ย Magnum Break นะ Magnum Break ผมมันเป็น skill อะไรที่โหดจัดๆอยู่แล้วนะครับ ตัวอื่นก่อนนี้นี่เดี๋ยวผมต้องอัพเวทช่วย แต่ผมขออัพ Magnum Magnum Break โหด Magnum Break โหดก่อนนะ ขัดจังหวะอันนี้ลงไปแล้วโอเค ปั๊บ skill เผาไหม้ firewall อู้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 หมดหมด <laughs> อัพหมดดี โอเคไปทีนี้ แล้วกดอ่าผจญภัยตรงกลางนะท่านผู้ชมนะนี่รับของก่อน เว้ยอาวุธว่านี่การ์ดเนี่ยผมยังใส่การ์ดไม่ได้อะคนดูนะ มันเป็นอาวุธของกาตาร์นี่ว่ะ โจรนี่ว่ะ มาลุยนะครับสู้กับบอสต่อสับสับ โหดอยู่โหดอยู่ เริ่มเริ่มเริ่มไม่ไหวนะคนดูนะเห็นไหมตัวเราอะ เลือดเริ่มลดเยอะแล้วไปครับดันยาวๆครับอืมอืมสับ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 วันเวตรีบวันเวตรีบ นี่เอ้ย เย้ โคตรตึงโคตรตึง มาลุยต่อครับมีระบบสัตว์เลี้ยงด้วยนะแต่เรายังเล่นไม่ถึงนะครับ เอาดิเอาดินี่นี่นี่ตึงจัด เออเกมนี้มันมีภาษาไทยนะมันทำให้เล่นง่ายโหมันทำมาเพื่อคนไทยเลยเนี่ยเกม การตีตลาดเมืองไทยนะนี่ใช่ไหมนี่ เอาดิเอาดิ มาเรื่อยๆครับ จนกว่าเราจะแบบเลือดเริ่มไม่ไหวนะแต่นี่ยังไหวอยู่นะครับนี่เห็นไหม ผมควรอัพ skill tank มาได้แล้วนะครับแต่ว่าผมจะเก็บไว้ผ่านด้านหน้าด่านหน้านะท่านผู้ชมนะ โอเค ติ๊กไปก่อนติ๊กไปก่อน น้อยอะไรกัด สำรวจรับฟรีเลยสวยโอ้ เย่ very good อย่างนี้รวมอาวุธครับ แล้วก็ รวมอุปกรณ์ใน skill อัพเลเวลก่อนเลย โต strike break status นี่ลง INT ก่อนนะผมขอลง INT อย่างเดียวเลยตัวเนี้ย แล้ว sword เราควร ให้มันตีแรงหน่อยนะคนดูนะ ลง strength skill up ได้แล้วโอเค เอาตัวหน้าก่อนแล้วกันนะ Magnum Break นี่ โอเค อัพก่อน เอานี้ออก เราลากลงมาได้ไหมว่าติดตั้ง นี่ไงนี่ หลับได้ ไปลุย หาสู้เลยนี่ ถึกขึ้นหน่อยครับ โอ้สับดอกละเจ็ดร้อยโอ้โหแรงแรงอยู่ ถึกขึ้นกว่าเดิมเยอะ อ้าวสบายไก่เลยดีทีนี้ ยาวๆเนี่ย <laughs> มามามีตังเริ่มเยอะแล้วนี่ สับสับสับ นี่นี่ เอาดิเอาดิโอ้ชิวชิวเปรียชิวเปรีย รัวๆครับ อืม เราฟันไม่มิดนะนี่คนดูยังฟันโดนอยู่ อุ้ยทำไมมันโจมตีตัวหลังเราวะ <laughs> มันยังไปโจมตีตัวหลังเฉยเลย ตัวโมกรโอเค มา นี่ ได้รับความต้านทานเพิ่มขึ้นเออโคตรตึง เอาว่าเอาว่าโหดจัดจัดโหดจัดจัด ถ้ารอบหน้าได้ได้ได้ตัวมาผมว่าผมจะเอาเอาโคไลมาไว้นะนะคนดูนะ หาสู้ครับ ลงได้อีกสักสองตัวเนี่ย เอาดิเอาดินี่นี่ อืมอืมได้อยู่ได้อยู่ power attack โนตึงเชดเอาว่ะ ผลอินซีคือใครนี่ ถามมันก่อนต้องถามมันนะครับ เฮ้นี่เอาตัวเข้ามาเพิ่มได้แล้วนะ นี่ตัวอะไรวะเนี่ยนักดาบเหมือนกันเหรอ เออ เอาโคไลดีไหมคนดูเอาฮิวมาไว้สักตัวเนาะ ฮิวมันมันก็ไม่ค่อยมี damage นะผมว่าผมเอา เอานี้ละกันเอา hunter นะ นี่เอาตัวเข้ามาได้นี่ชำระล้างสวยเอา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  hunter เข้ามาสักตัวเย้ อาชื่ออาชื่อไม่ใช่ hunter นี่ใส่ได้แล้วนะครับคนดูนะว้าว เล่นแต่เกมนี่แหละบอกเลย อยู่กับลุงพลกูเต้นเต่างอย รวมอุปกรณ์ครับ status เลยนะฮะ archer นี่แนะนำเป็นอะไรเป็น luck เหรอทำไมเป็น luck วะ งง ระบบทำไมให้ฮะเป็น luck เอาไปเวล up รัวๆหมดตูดแล้ว up skill ครับมา กูอยู่กับลุงพลงูเต้นเต่างอย สวยครับพี่ status ครับ แนะนำ อ๋อนี่ไง up dex สิบห้าโอเคมันให้ลง dex นะ ได้ยิงแม่นๆใช่ไหมเพื่อน โอเคตึงเปียแล้วทีนี้มา มีมาสามตัวแล้วนะ ต่อไปเราค่อยเอาเอาโคไลลง ยังไงก็ต้องมีนะครับเอาโคไลนี่ นี่นี่ช่วยกันยิงช่วยกันยิงโอ้ชิวๆไอตัวแท้งนี่ผมให้เป็นนักดาบนะนักดาบยืนแท้งเอาพอละ nice กูอยู่กับลุงพ้นกูเต้นเต่าง้อยนี่ยิง เออเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเวทเราแม่งโจมตีเยอะสุดมันจะมีมันจะมีสัดส่วนบอกด้วยนะว่าตัวร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ไหนที่แบบว่าเป็นสถิติที่โจมตีแรงที่สุดนะ รู้สึกว่าเวทเราจะตีเข้าดีนะนี่คนดูนะ ไปเรื่อยๆครับ นี่มีอัตราส่วนบอก <coughs> เวทแรงจัดอะบอกเลย ดูดิ เออ แสดงว่าเป็นตัวสำคัญอยู่นะเวทเรานะครับ นี่นี่เอาสี่เอาสี่เย้เราจะได้ผ่านโซนนี้ไปแล้วนะ จะได้เอา skill ที่สามลงได้ เออ โหดอยู่โหดอยู่ ตัวแทงเราไหวอยู่ นี่ power attack เราดูดู archer เรายืนยิงเนียนๆครับ ยิงไม่แรงเนี่ย สัดส่วนการโจมตีแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เอง มา อัพเลเวลอีกแล้วเหรอ สวย skill skill อัปเกรดครับ ย้อนออกมาหน่อย อันนี้ status นะฮะ อัปเกรด ลง deck ก่อนละ คนดู รวมอุปกรณ์ status อืม มันให้อัพ luck ด้วยนี่หว่า ไปลุย นี่ จิ้ม จิ้ม จิ้มแบบตึงๆ ตุยไหม ตุยได้เลยนะ อืม ยิง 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 กูอยู่กับลงพ้นกูเต้นเต่างอย เออ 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 แอร์เสย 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 โหจะจัด ว้าว very good bro ไป ไหน กราดกราดนี้เอ้ย ใส่ของได้แล้วว่าใส่การ์ดเลยดิ ใส่ลงกับตัวไหนล่ะ เอามันให้ใส่เสื้อเหรอ เสื้อกับนูวิดเหรอ ว่าแต่ฮิก ใส่การ์ด อ๋อ ใส่ให้ทีละตัวแล้วกันนะ โอเค โอเค เอ้ย แนะนำใส่กับตัวนี้ โอเค มันจะมีเขียนแนะนำบอกอยู่นะว่าควรใส่กับตัวไหน ใส่การ์ด นี่ โอเค สลับสับเปลี่ยนในนี้ โอเค อันนี้บวก Attack มา หกสิบแปด ใช่ไหม พี เอ ที เค โอ้เปลี่ยนดีกว่า ใส่อันนี้ ใส่ให้ ใส่ให้อีก แต่ละตัวก็จะใส่ไม่เหมือนกันนะคุณดูนะ ยูเมียอันนี้แนะนำ โอเค อ่า very good สวย รวมของนะครับ เฮ้ย โหดแล้วนะนี่ เริ่มโหดแล้วนี่ กูอยู่กับลุงพล กูเต้นเต่างอย อะไรโหล มีการ์ดอีกแล้วโหล ไม่มี ติดตั้ง โอเค โหดจัดจัด ลุยเลยครับ สับ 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 จะได้จบจากด่านนี้สักที ด่านป่านี้นะไพเดน นี่ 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 โอ้ สับโคตรแรงคนดู แอร์เสยแอร์เสย โอ้เวทแล้วดิดูสัดส่วนเนี่ย กับ กับ อ่า สวอตแล้วนะท่านผู้ชมนะ ไอผมมันดันไม่ตั้งชื่ออยู่ชื่อโนวิทแต่เป็นงขอเปลี่ยนชื่อแต่ละตัวก่อนดิ ยืนยันของฉันบิ๊กโคกละกันบิ๊กโคก เย่ nice ไปลุยครับ สับสับสับ นี่นี่อะไรอะไร สวย โอ้โหดอยู่นะเนี่ย ใกล้เจอกับบอสแล้ว ใกล้ผ่านด่านตรงนี้ได้แล้ว ตัวละครเฮ้ยอะไรเงี้ย อ๋อ นี่เนี่ย ใส่อุปกรณ์ โอเค skill อัปเกรดให้เขาหน่อยครับ ธนู กูอยู่กับลุงพลกูเต้นเท่างอย สับ สับ โอ้โห ใครมัน ใครมันไม้เวียงอะไรเมื่อกี้นี่โคตรโหด แอร์เสือล่วงฮะ ยังตรึงอ่ะ อ่ะต่อไปครับ เรื่อยๆมาเรียงๆครับ โอ้ยรอบนี้ถึก รอบนี้เจอถึกคนดู นี่ไงดอกดอกละสองพันได้อยู่นะ เย้ รัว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  แอร์เสือแอร์เสือแอร์เสือ สับหน่อยครับพี่ อืมแอร์เสือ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 โอ้โหติดมือนี่เป็นไงน่ะ ร่วงครับไม่อยากจะมาไม่มาไม่อยากจะบอกหรอกว่ามาเยอะ ระวังให้ดีนะวอลคิลี่วอลคิลี่สืบรู้มาแล้วโอเค เฮ้ยได้หมดแล้วคนดูนะ อ่าโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมอ่า Ragnarok Idle เฮ้ยโอ้มีสุ่มอันนี้ด้วยว่าอุ้ยสุ่มอะไรได้มะเชสอันเชิญอีกห้าครั้งอุ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยปิดค่อยปิดคลิป เอาให้หมดครับสุ่มแม่งให้หมดครับการ์ด ยืนยันก่อนรับของไป อ่าโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Ragnarok Idle นะท่านผู้ชมนะ Adventure นะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับคนที่อยากจะอ่าใส่อยากจะเล่นนะครับเกมนี้นะคนดูก็ไปโหลดมาเล่นกันได้เลยนะท่านผู้ชมนะเออนะครับสำหรับวันนี้พี่โคกดตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตึงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox Gift Card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย